Oh, ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นนะ่ะจางลงแม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน,หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วยราะว่าไม่ชอบพวกคิมเมน์เอสเออะไรที่มาแรงๆอยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริงแล้วก็ไม่ก้องมาแสบพรมาดีเิอตัวนี้แหละเป็นเหมือนนะ้ำไม่เหนียวมันก็แบบ ลื่ๆนๆอะไม่หนักหน้านะคะก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้าเราก็จะไม่ระคายเคืองแลบประกันได้ว่าคนผิวแ้ง่ายเนี่ยสามารถขัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่แล้วถ้าเราสามารถขัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสห,หากระด,ดูกนี่อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เองโทร0846132424หรือ w w w m o k ok o s e c o m น่าจะเกินครึ right. ่งแล้วครับคิดว่ากันยาน่าจะเสร็จแล้วเพราะคงน่าจะแถวๆนี้ครับไม่แน่ใจปลายปลายปีหรือก่อนนั้นก่อนปลายปีนิดหน่อยน่าจะน่าจะได้ดูครับียกว่าตอนนี้เรื่องคูเรื่องคูแต่จะไม้คสะุดมาใช่ก็มีช่วงที่เราหยุดไปแล้วก็ติดสงกาอะไรด้วยนะครับตอนนี้ก็ตอนนี้งานก็ก็รันไปได้ได้ปกติแล้วก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับคิดว่าก็พยายามจะให้ปิดทันภายในกันยาเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มีงานอื่นด้วยอะไรนะครับ อัอนนี้นี้เห,หนือคือเราขึ้นไปตั้งแต่ตอนกุมพาแล้วาขึ้นไปเก็บก่อนแล้วก็หยุดไปตอนนี้ก็คือเหลือแต่เลือแเดือในกรุงเทพนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดบ,บ้างใช่ตอนนั้นไปก็กุมพานะก็กำลังกำลังสบายใช่ครับไปนครนายกซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นเราไปทุ่งนาครับเพราะว่าใ,ในในเรื่องผู้ชายเป็นด็อกเตอร์ที่แบบศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวอะไรเงี้ย ะออกไปทุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไปเขาใหญ่บ้างแต่เีตจะแน่นาใช่ก็คือเราต้องการใช้เห็นว่าคือโดยเหมือนกับชมพู่ก็คือเหมือนเหมือนเป็นคล้ายตัวเขาเนี่ยแหละเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นคนสมัยเนี้ยก็คือชอบแต่งตัวผู้หญิงที่แบบป้าแต่งตัวมากอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายก็คือเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆพอเพียงแล้วก็เป็นดูเป็นผู้ชายแบบเฉยๆธรรมดาแต่แบบทั้งสองคนต้องต้องมาเจอกันมันก็เหมือนเป็นเป็นคู่ตรงข้ามอะไรเงี้ยก็คือคือ นั่นแหละก็เชื่อว um ่าถ้าถ้าออกคนคนจะต้องพูดถึงชุดชมแบบทุกวันอะทุกตอนที่ออกอากาศอะเพราะว่าต้องต้องได้พูดแน่นอนเซลชมเขาบอกไหมครับจัดเต็มทุกเลยก็คือเขาชอบไงก็เลยไม่รู้จะเซลทำไมคือเขาใส่จากเขาไม่มีความสุขเขายิ้มแบบว่าโอ้โหฉันได้ใส่ชุดแบบว่าแบบประหลาดประหลาดอีกแล้วอะไรเงี้ยคือเขาจัดเองหรือว่าทางกองจัดก็ เราเราจัดให้ครับแต่ว่าก็จะมีก็คือของชมพู่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนมีเป็นชายลิตต่างหากคนเดียวเลยที่ดูแลให้ชมพู่แต่ว่าสุดของผมของอื่นเนี่ยก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ดูแลทั้งเรื่องแล้วชมพู่ก็มีมีมีคนนี้คนเดียวเลยแล้วก็ทําให้ชมพู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะมีคุยกันนงผมไม่รู้เขาสนิทกันหรือว่าเออเขาอาจจะอยากได้อะไรหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าออนเอนี่กระแสเรื่องของผู้ชายเลยไหมคะัคงคงมากครับทำทตัวครับ ไม่ไหวแล้วครับก็ไม่หรอกก็คงเรื่องมันก็น่ารักน่ารักแหละผมว่าแล้วก็มันละครมันดูง่ายนะเบาๆแต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็มีสอดแทรกเรื่องสาระอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ลองดูติดตามกันนีก็ละครอย่างเดียวเลยใช่มับครับก็ฮะก็เดี๋ยวจบอันนี้ก็ได้หยุดแล้วไม่มีตั้งนานแล้วไม่มีตั้งนานแล้วก็มีอันนี้อันนี้เผอิญว่าพี่ก้องขอมาแล้วก็เป็นงานที่โอเคเราก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากทําก็มาช่วยกันอะไร ใช่ก็เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวนี้เราแบบแก่แล้วไงคือไปออกอีเวนต์มันต้องทําตัวหล่อตลอดต้องแต่งตัวมันต้องแบบต้องแต่งตัวต้องอะไรเงี้ยตอนก่อนเราก็สนุกนะเราก็เออไปจะออกอีเวนต์ทีก็ต้องไปซื้อชุดไปทำอะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบไม่ไหวละขอพักขอพักใช่ใช่ซู้ไม่ได้ละขอพักเออไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกินใช่เราก็แบบ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างเหมือนกับว่าชีวิตตอนนี้เราเราก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรามีอีกพาร์ทหนึ่งที่ที่เข้ามามีบทบาทกับตัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เราก็ทําตรงน,นั้นด้วยน้องๆครับก็มีนะแต่เขาก็จะตามเงเขาจะมีแบบมีเหมือนกันแบบอยู่ๆเขาก็เล่นกันนะอะทำไรกันอนะ <S <S เล่นแบบ <S <S เล่นกองถ่ายอะไรเงี้ยมีแบบมีเอาไฟมีจัดไฟแล้วก็ให้ให้น้องจุนแบบว่า เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงนับสามสองวะอ๋อเล่นการพอเราไปดูทำอะไรอ่ะเปล่าครับอายอายเปล่าครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเขาจะเล่นกันสองเออใช่พอเราเขาไปกองเขาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่มีครับก็คงยังแหละถ้าเป็นละครเพราะว่าก็กลัวแบบทำให้เขาเสียงานอะไรเงี้ยก็เขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็ถ้าโตกว่านี้มั้งไม่แน่ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีบ้านหลังจากตัวแรกออกไปแต่ว่าเราเราก็เราก็พยายามดูอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากแบบคือรีบๆทำทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยก็กลัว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 เสียเด็กใช่หรอกลัวไม่ไม่หรอกครับก็เราไปไปเอาลูกคนอื่นมาเล่นดีกว่าไม่ทรมานทรมานไปทรมานลูกคนอื่น ก็ถ้าโตอีกนิดไม่แน่ครับถ้าเขาคือมีความรับผิดชอบมากกว่านี้รู้รู้จักอะไรมากกว่านี้คือยังโฆษณามันวันเดียวครับ เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube p r Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนกับทิปขา่าวบันเทิงสดด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟิกฟก่อนใครและถ้าคุณเป็นคอคอนที่ชอบนำกระแสเรามีเรื่องอย่อแบบไม่จำกัดทคายให้อัปเดตแบบสุดใจกระแสื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบอันซีนที่คุณต้องร้อง <Wow. S 1> ว้าวพร้อมเซ็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ w w w p r ไวด์เว็บก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว